สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะฮะก็เพิ่งรีวิวคลิป เจ้าบาจิลไปเมื่อเช้านี้เลยนะครับเพื่อนๆก็มีน้องๆเนี่ยบอกว่าพี่ครับทำไมไม่ทำอี้ผิงสักทีครับพี่ครับทำไมไม่ทำอี้ผิงสักทีครับผมก็เลยคิดว่าโอเคทำเลยละกันนะครับผมทำเลย ทำมาให้เลยนะครับรีวิวเจ้าสกิลอี้ผิงนะครับอี้ผิงร่างอนาคตนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรามา ดูหน้าตัวของตัวละครก่อนนะครับว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นะครับก็คือตัวนี้นะครับทุกคนอี้ผิงร่างอนาคตครับนี่เป็นยังไงบ้างนะ อ๋อนะ โอ้โห อย่างเท่ คือบางคนอาจจะมองว่าเท่บางคนอาจจะมองว่าน่ารักนะครับแต่ผมมองว่า มันหน้าหน้าตาแปลกๆครับทุกคน <laughs> ไม่ได้บูลลี่ตัวละครนะไม่ได้บูลลี่นะครับทุกคนก็คือเนี่ยมันหน้าตาแปลกๆนะครับ แต่ถ้าเขาใส่เนี่ย ใส่แบบหมวกอะหมวกของเขาประจำตัวเขาจะน่ารักมากเลยครับเป็นตัวละครที่น่ารักมากเลยลุงคาวาอิระนะครับวิ่งส่งราเมงอะเอ้ยราเมงวะเออทั้งราเมงทั้งเกี๊ยวซ่านะครับ เออถ้าจำถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับทุกคน โอเค มาดูนี่ก่อนเลยครับพลังโจมตีนะครับอยู่ที่ A นะครับตีแรงครับตีแรงตัวนี้ตีตีโอเคเลย B พลังป้องกันนะครับพลังป้องกันอยู่ที่ B ก็คือ พอได้เออดีเลย ไม่ได้เปราะบางไปนะครับเพราะมีเกราะที่ B นะครับก็ค่อนข้างดีส่วน เอช พี จะอยู่ที่ C นะครับก็เลือดค่อนข้างน้อยอืม โอเคมาดูในส่วนของแฟชั่นกันด้วยนะครับเพื่อน แฟชั่น มีนะครับเซิร์ฟนอกมี อ๋อนะ โอ้โห ทุกคนมองอาจจะมองว่ามันสวย <laughs> อาจจะมองว่าน่ารักแต่ผมมองว่ามัน แปลกๆครับ ก็เด็กๆมันก็น่ารักนะครับอี้ผิงอ่ะเนี่ย ผมชอบมากเลยเป็นตัวละครที่มันน่ารักมากเวลามันทำตาตีๆคือแบบ สุดยอดน่ารักมากแต่ทำไมมัน โอเค ข้ามไปนะครับ ข้ามไปข้ามไป มัน เออ แต่ก็เท่อยู่ โอเคครับมาดูสกิลแรกกันก่อนเลยนะครับเพื่อนสกิลแรกนะครับเป็นท่าขนมจีบครับ ใช่ชื่อท่าขนมจีบฟังไม่ผิดครับชั่ว นะครับใช้แก๊สพิเศษนะครับเพื่อควบคุมศัตรูน่าสนใจนะครับเพื่อควบคุมศัตรูทำให้ควบคุมไม่ได้และโจมตีศัตรู สร้างความเสียหาย ห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของความเสียหาย อาจจะงงๆเดี๋ยวค่อยไปดูสกิลกันดีกว่านะครับอืม มาดูส่วนของในสกิลสองครับเพื่อนๆสกิลสองนี่ท่า swing swing kick อ่า swing kick ครับ swing kick อ่าโจมตีศัตรูด้วยการเตะหมุนย้อนกลับและเมื่อปมเกิดขึ้นเขาก็เตะเตะทำให้ศัตรูลอยขึ้นไปในอากาศสร้างความเสียหาย สี่ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค รู้เรื่อง เดี๋ยวค่อยไปดู skill อันนี้อธิบายคร่าวๆนะ เพราะว่ามีน้องๆบอกให้อธิบาย skill ด้วยนะครับ โอเค skill สามนะครับ ดาวตกกระโดด นี่ชื่อท่ามันครับ หลังจากการปรับระดับนะครับ อ่า อะไรสักอย่างหนึ่งจะบินไปที่ศัตรูนะครับ และหลังจากที่เราโจมตีเนี่ย มันจะหมุนและทำให้ศัตรูนะครับ ล้มลงสร้างความเสียหายเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่ศัตรู ถ้าไม่เช่นนั้นท่ามกลางศัตรูตะวันออกจะโจมตี ผมแปลมาได้อย่างเงี้ยทุกคน โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดู skill กันนะ นี่ผมมาอธิบายคร่าวๆให้เห็นภาพนิดนึงเนาะว่ารายละเอียด skill เนี่ยมันเขียนว่าอะไรบ้างนะครับ เพราะมันเป็นภาษาจีน ซึ่งผมก็ได้ไปทำการแปลมานะครับ ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญแต่อย่างใดนะครับ พูดตรงๆ ไม่ได้แบบ นั่งอ่านสดๆนะครับ ก็ผมก็ต้องไปทำการบ้านมานะครับทุกคน โอเค สามที่สองดีล่ะ อ่า แล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมีอยู่ในเซิร์ฟไทยแล้วนะ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็อยู่ในตู้ของกุโคเดระนะครับทุกคน ก็มันมาพร้อมบาจิลนะครับ อ่า มันมาพร้อมบาจิลโกคุนะครับ มาพร้อมกันสามตัวนะครับ อยู่ในตู้ก็ลองไปหาสุ่มกันดู อืม กล่องไม่มีอะไรนะครับ ดูช่วยเหลือกันบ้างนะครับ ช่วยเหลือ อ่า ประมาณนี้เลย แล้วก็ไม่มีแหวนนะครับ ไม่เห็นแหวนเลยนะครับ โอเค ไปสู้กันหน่อยครับ ไปสู้กันหน่อย มาด่านนี้ละ โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill กันเลยนะครับทุกคนโอ้ยขอเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปลี่ยน ที่จริงอี้ผิงคนเดียวก็พอแล้วนะ รุ่นที่สิบไม่ต้องมาหรอกค่ะ โอเค ถ้าใครอยากรับชม stream ของผมนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ เจอกันได้ทุกวันเนาะหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งครับ อ่า มาดู skill แรกครับ ไม่ เป็นการโจมตีปกติ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย combo ตีเยอะมาก เห็นปะเฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมเห็นเหมือนมันเตะอะทุกคน เมื่อกี้เหมือนมันกระโดดขึ้นไปบนฟ้าด้วยนะ เอาจริงๆหรือผมตาฝาดวะทุกคน หรืออะไรเอ้ย อ๋อ เผลอ skill อ๋อ เผลอใช้ skill สองไปนะครับ เพราะมัน auto นี่ เอาใหม่ ก็ว่าแล้วไอ้บ้า เอาใหม่นะครับทุกคน อันนี้เป็นตีปกตินะครับ แค่นี้นะครับ ตีปกติมีท่าแค่นี้นะครับ ก็เตะรัวๆ เฮ้ย ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วก็เตะเตะเตะนะครับ โอเค skill หนึ่งกันบ้างครับ skill หนึ่ง หมัดเกียวซ่านะครับ นี่ โอ้โห เฮ้ย ตัวดี ตัวดี เหมือนในการ์ตูนเด้ ควบคุมได้ แต่เราไม่ได้ควบคุมนะ คือมันจะทำให้ศัตรูเนี่ย ควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ ทุกคนก็เหมือน stun ไปแหละระยะหนึ่งนะครับ ดู เนี่ย แล้วเป็นเยอะด้วยนะ skill สองครับ เป็นหมุนเตะรอบๆนะครับ skill สามล่ะ เตะ Rider Kick นะครับ แล้วก็โดดลงมานะครับ เอ้ย เท่เท่ ulti ล่ะ ulti กระดูกโอ้โห โคตรเท่เลย โคตรเท่ เฮ้ยโคตรเท่ทุกคน ผมเอาจริงๆนะตั้งแต่รีวิวทุกตัวมานะ skill อะตัวนี้อลังการสุด จริงๆอันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับพูดตามภาพเลยนะเพราะไม่เคยเห็น skill ที่มันแบบนานขนาดนี้ด้วยนะครับ ulti ของทุกตัวเลยไม่เคยเห็นนานขนาดนี้มาก่อน อ่าสำหรับอี้ผิงก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอ้โห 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 skill สามอ๋อต้องใกล้ๆนะ skill สามไม่ได้ไกลนะครับทุกคน ผมคิดว่ามันจะไกลกว่านี้นะ skill สาม โอ้ ภาคภูมิใจครับกับตัวนี้นะฮะ ก็เป็นอี้ผิงนะครับภาคอนาคตนะครับ เรียกได้ว่าสุดยอดเลยนะฮะ โอ้ เฮ้ยทุกคนมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีนะผมมองอะ แบบแค่ได้สัมผัสแค่เมื่อสักครู่เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่มีอะไรลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆถ้าใครอยากรับชม stream ของผมเนี่ยผมเน้นย้ำเลยว่าหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งเจอกันได้ทุกวันนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนถ้าใครอยากให้รีวิวตัวอะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ